เวียร์ ศุกลวัฒน์สวมแหวนแต่งงานวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวแฟนคลับแห่ยินดี หลังจากพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้โดยจัดเป็นงานปิดภายในกรุงเทพเชิญเพียงครอบครัวญาติและเพื่อนสนิทเท่านั้นและล่าสุดค่ะวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มเวียร์ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการเผยภาพโมเมนต์ขณะกำลังบรรจงสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายของวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวพร้อมระบุข้อความว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับ เอ้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Action ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ อย่างเช่นว่ายินดีด้วยครับพี่เวียร์ ยินดีกับเฮียด้วยจริงๆ รีบมีเจ้าตัวน้อยไวๆนะคะ จะคอย support เสมอค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ Drama News ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย